สวัสดีครับ บอบอลคนมักโลกครับ มาดู การไถนาตอนกลางคืนครับ โอ้พี่น้อง ลุยครับลุย มากับเจ้า New holland ครับกับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ครับ โอ้ เอากลางคืนเลยตัวนี้ มาหลับมานอนเลย สามทุ่มแล้วครับ ใครอ่ะรถใครอ่ะ ฮะ โอ้ เสียเพชรนี่เอง สวัสดีนะครับ สี่ท่านครับสวัสดีครับ มาครับมาดู <laughs> การไถนาตอนกลางคืนครับ ฮะ ได้แล้วเนาะ ไถง่ายปะ โอ้ เนี่ยครับ New holland ครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ รถเสียเพชรครับ เขาแก้ยังพันยาเซ็น <laughs> ผมมีเงินซื้อเงินไถนาไปเสียหมด ไถตอนกลางคืนครับ สามทุ่มนะ สามทุ่มครับสองคัน กับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับคูโบต้านะครับ เอาถ่ายถ่ายถ่าย มีคนเขามาเบิ่งบ่น้อนี่เนาะ มาเบิ่งการไถนาครับกลางคืน จะสามทุ่มแล้วพระท่านหยุดเลย งานต่อเนื่องครับงานต่อเนื่อง <laughs> โอ้ ดินแก่นแท้ เห็นงานไก่ปลาซ่าครับ <laughs> ป่าช้าเก่า ว่าเป็นยังครับ เขาทำการขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปราสาทเก่าครับอยู่ข้างๆกันนี่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเพิ่นบ่มากวนเฮาดอก <laughs> คันนี้เดิมๆเลยนะครับ ไฟไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เดิมๆครับ ไฟส่องสว่างบนหลังคาไม่ได้ติดครับเดิมๆเลยครับนี่ ข้างหลังมีไฟส่องหนึ่งดวงครับ กับไฟท้ายสองหลอด ก็น่าจะพอเห็นอยู่ครับ จัดสองคันเลยครับตอนกลางคืน สองคันครับ โอ้แกนโพดตรงนี้นะ ไถบ่เขาเลยด้วยนะ มาไลฟ์สดครับดูบรรยากาศ การไถนาตอนกลางคืนครับผม ภาพชัดเจนไหมครับ ภาพชัดเจนไหม ภาพชัดเจนดีอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ ดันดินครับ ปิดทางขึ้นทางลงเลย <laughs> ไปหาลงหม่องไหม อ๋อ ผานหกครับ ซี เอ็ม ที สามทุ่มแล้วนะครับเนาะ บ่ทันจอดครับ <laughs> ยังเฮ็ดงานอยู่ พี่น้องบางคนกะ สิอาบน้ำแต่งโตวครับ เบิ่งทีวีกินข้าวเรียบร้อย <laughs> ดัง เอ่อเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านครับ <laughs> แต่ว่าเสี่ยเพชร กับลูกน้องบ่ทันได้หยุดครับเฮ็ดงานต่อครับ กลางคืน นี่แหละครับ เพื่อนเอิ้น วิถีชีวิตครับ คนขับรถไถ นะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วง ไถนาครับผม โอ้ ดินฟึ ดินฟงจากจากเลย แหม เจอดินแข็ง เจอดินแข็งครับ <laughs> อาจจะมีลูกรังน้ำครับ อากาศเย็นดีมากครับ อากาศเย็นสบายครับ ตอนกลางคืนครับ มาติดตาม ไอ้หนุ่มรถไถ <laughs> บึงกาฬฝนตกครับเมื่อคืนนี้ครับ บึงกาฬเฮาฝนตกครับ ทางอื่นตกบ่น้อนี่เนาะ ตกบ่แห้งดอกครับเมื่อคืนนี้ พอไถนาดีๆครับ โอ้ บ่ว่าสิจอดเลยบ่นี่เนาะ สิเอาให้มันแล้วเลยบ่ คุณครับคันหนึ่งครับพุ่น พูนครับ เห็นแต่ไฟครับ kubota L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับคันนั้น ไฟหนาแจ้งดีอยู่นะ สี่หลอดครับ เดิมๆเลย จะไปใกล้ไรเด้อนั่นป้าเด้อนั่น <laughs> สวัสดีครับสี่ท่านห้าท่านครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ยังมาเบิ่งกันอยู่ นึกว่าสิว่ามีคนมาเบิ่งครับ <laughs> มาดูบรรยากาศครับการทำงาน ของรถไถครับตอนกลางคืนครับเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย เปิดไฟครับไถเลย สามทุ่มครับตอนนี้นะ ตอนแรกก็กินข้าวกับต้มไก่ครับ จะไถง่ายนะครับเพราะว่าฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ ก่อนหน้านี้แปลงนี้ก็เจ้าของนาเพิ่นก็ได้ทำการเผาตอฟางครับเผาหญ้าครับ มันหกโพดครับก็บ่อยากเผาดอก เพิ่นว่ามันหกว่าซั่นก็เลยเผาครับนี่ ให้รถไถง่ายๆครับ ปกติทางภาครัฐเพิ่นก็ ห้ามเผาครับห้ามเผานะครับ แต่ว่า มันหกเนาะครับมันหก <laughs> สวัสดีครับแปดท่านครับ สวัสดีนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ <laughs> อยู่กับรถไถครับ New Holland ครับผม ปีกว่าแล้วครับคันนี้ครับ ปีกว่าครับ ท่านได้ซ่อมหยังอยู่ครับนี่ สวัสดีครับหกท่านครับ พอสิบคนมาเนาะนี่เนาะมือนี้เนาะ <laughs> ใกล้เสร็จละ อีกสามรอบ โอ้สิบเจ็ดนาที สิบเจ็ดนาทีแล้ว เอาอีกประมาณสัก สามสี่นาทีครับ แล้วก็จะหยุดไลฟ์สดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปลองไลฟ์สดใน TikTok ดูครับ ไปติดตามเลยนะครับ ใน TikTok ครับบ่าวบอมคนมักรถ <laughs> ใน TikTok ครับบ่าวบอมคนมักรถครับ ไปเบิ้งได้ครับ กดหาได้ครับ เพิ่มเป็นเพื่อนเป็นหยังได้เด้อครับเด้อ บ่าวบอมคนมักรถครับ ไถเปิดนะครับ ไถเปิดครับ ไถเปิดก็จะมีร่องตรงกลางครับนี่ นี่ครับ สิบแปดนาทีละ แปลงนี้เพิ่งมาลงตอนประมาณห้าโมงแลงครับ แปลงนี้นะ โอ้เสร็จแล้วครับ เอาไปงานต่อไปครับ โอ้ ทำไรเนาะนี่เนาะโอ้ <laughs> มาไถนาครับ <laughs> มาเบิ่งรถไถครับ ไถนาตอนกลางคืนครับผม รถทีมงานครับผม มาเอาบรรยากาศครับทงไฮทงหน้าครับผม บ่ทันหลับทันนอนหรอกครับ หลายอยู่ครับ งานหลายอยู่ครับผมคุณมัมมี่ครับ งานหลายอยู่ครับ งานทีมงานก็หลายอยู่ครับผม หมู่บ้านนี่รถอ่าคูโบต้าครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปดก็ เสียครับ <laughs> แขนตรงกลางนะครับ มันมันมันหลุดครับ เกี่ยวมันหลุด ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ ประมาณแปดร้อยบาทครับ ชุดหนึ่งครับ แขนตรงกลางนะครับนั่นครับ ตัวยกครับ ขยันแท้น้อเด็กชายตูนรถไถซิ่งโอ้ <laughs> ครับผม งานเร่งครับ งานเร่งครับทีมงาน เสียเพชรรถไถซิ่งบ้านนาคำแค้นครับ <laughs> ช่วงไถนาครับกะงานกะหลายจักน้อยครับ มันกะไถง่ายน้ำครับผม ไถง่ายน้ำครับ โอ้หุ่น คันหนึ่งจอดแล้วครับ เมื่อยแล้ว <laughs> สามทุ่มแล้วเนาะ ว่าเมื่อยจังไหนครับเมิดมือเอาโลด อีกจักน้อยก็น่าจะจอดนะครับคิดว่า คนขับสามคนครับอีกคนหนึ่งพักนะครับ กินข้าวแล้วเพิ่งก็นอนพักอยู่ครับคนขับอีกคนหนึ่ง น้องต้นครับน้องต้น เด็กสางเสียเพชร <laughs> เออ สู้ๆครับอ้ายครับสู้ๆครับสู้ๆคือกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผม ผมกะมา เล่นน้ำเพิ่นล่ะครับ <laughs> จับกบจับเขียดเพิ่งแล้วครับ ก็เลยมาไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โอ้ย วนหน้าวนหลังเลยเนี่ย แก่บ่แก่บ่ แก่อยู่บ่
ไม่แก้แล้ว
เอิ้น <laughs> เอา คือเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เด้อนี่ สงสัยอยากบ่ดิเนาะ มือสั่นละบ่เสียเพชร ยังอ่ะ โสมบ่ โอ้เอาดบโสมสั่น สมสมสม โดบกันครับแก้เมื่อย บ่แม่นสมบ่ อิหยัง
เราก็บ่แม่นว่าเป่า บ่ให้มานะบ่
โอ้ยขานยางไปได้รถอยู่ไกลพุ่นน่ะครับพุ่นน่ะ เอาถอย ให้มานำจังได๋ บ่ได้ถือติดโตมานำหรอครับ ประหยัดน้ำมันอยู่เด้ครับคันนี้ ห้าร้อยได้หมดมือครับ <laughs> เติมห้าร้อยบาทได้หมดมือเลย เพิ่นบ่ค่อยเหยียบปานใดครับเสี่ยเพชรนี่ ถนอมรถอยู่ครับ บ่ค่อยเหยียบบ่ค่อยเร่งปานใด เป็นคนใจเย็นนำครับ ผู้ใดใจร้อนนี่โอ้บ่ได้ดอก <laughs> คนขับรถไถใจเย็นครับ ช่วงปีใหม่เพิ่นก็ไปไอ้วัดขอบถนนมาตัวเสี่ยเพชรน่ะ โอ้ เจ็บหนักครับ <laughs> เมาเหล้า ผานหลังก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วครับ เปลี่ยนไปหนึ่งผานแล้ว เปลี่ยนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับนี่ครับ ผานไทยครับเปลี่ยนไป เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ หนึ่งผานครับ ใส่ผานใหม่ใส่เลย โอ้ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วตัว อืม เอาสามสิบนาทีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเศร้าหยุดไลฟ์สดแล้วครับ ไปหาเนี่ยมาให้เสี่ยเพชรแก้ก่อน <laughs> เจ้าของนาเพิ่นก็เอาไอ้ต้มไก่มาส่งครับ หว่างแลงครับ ประมาณสองทุ่มครับ ทางทีมงานก็กินข้าวแล้วก็ลงงานต่อครับ โอ้แบตก็สิหมดแล้ว เอาพอดีแล้วครับ สามสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวขอจะขออนุญาตจบไลฟ์สดครับ แบตผมสิหมดแล้ว เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ยว่าสิไปไลฟ์สดใน TikTok ได้ไลฟ์บ่น้อนี่เนาะต้องไปเสริมไอ้ไฟส่องสว่างอีกครับ ถ้าทำงานตอนกลางคืนนี่ มันสิได้แกล้งครับ เอาโอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ บ่าวบอมคนมักรถครับ อืม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม <laughs> เอาเจอกันมื้อหน้าครับ คลิปหน้า ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ